งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
คุณครูเจียมศักดิ์ จันทสุข ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตางมาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 70 หมู่ที่ 2 ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านแก่นเมธี ตำบลกุดหวาย อำเภอศีขรภูมิ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนบ้านกุดหวาย อำเภอศีขรภูมิ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนศีขรภูมิพิสัย อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนมัธยมศีขรภูมิวิทยา อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ จบระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษา จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ สมรสกับคุณครูฉวีวรรณ จันทสุข ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตางมาง มีบุตรธิดารวมทั้งสิ้น2คน คนที่ 1 นางสาวจิรนันท์ จันทสุข พี่มดแดง จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ1 วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม คนที่ 2 นายจิรพันธ์ จันทสุข น้องแมงโก้ จบปริญญาตรี จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาเคมี ปัจจุบันทำงานบริษัท Total Energy Global จำกัด อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ประวัติการทำงาน บรรจุเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2533 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ที่โรงเรียนบ้านขามทับขอน อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านตางมาง ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตางมาง ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับคำสั่งให้ทำงานเป็นหัวหน้างานบริหารทั่วไป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เป็นวิทยากรสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และภาษาไทย ในระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานดีเด่น ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี จากคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นประจักษ์ชัด ปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัล100,000ครูดี ในฐานะผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา
ล้านรอยชอล์กร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปริชาติ พุทธมาศ กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้จะมากล่าว แสดงความรู้สึกที่มีต่อคุณครูเจียมศักดิ์จันทสุข เนื่องในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา คุณครูเจียมคอยอบรมสั่งสอนพวกหนูเป็นอย่างดี ท่านทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อลูกศิษย์ได้ดี ท่านคอยตักเตือนพวกหนูเมื่อพวกหนูทำอะไรผิดพลาดไป หนูรู้สึกยินดีกับคุณครู แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกใจหายที่คุณครูจะไม่ได้มาสอนที่นี่อีกแล้ว สุดท้ายนี้หนูอยากขอบคุณคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอนพวกหนู และอยากจะขอโทษพวกที่พวกหนูไม่เชื่อฟังคุณครู หนูไม่ขออะไรมาก แต่หนูขอให้คุณครูมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังดังปรารถนาทุกประการ อย่าลืมแวะมาหากว่างอย่าลืมแวะมาเยี่ยมพวกหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอกาสที่คุณครูเจียมศักดิ์จันทสุขจะเกษียณอายุราชการนะคะ ดิฉันในฐานะ เพื่อนร่วมงานที่ร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลา 27 ปีนะคะ ขอบอกว่า คุณครูเจียมศักดิ์จันทสุข เป็นคุณครูที่มีความรู้ความสามารถมากนะคะ ท่านเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ ไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆนะคะ ท่านมีความสุขกับการสอนนักเรียน แล้วก็ในโรงเรียนบ้านตังมางนี้นะคะ ก็ในบริบทต่างๆนะคะ ก็มีคุณครูเจียมศักดิ์นี่แหละค่ะ ที่เป็นคนจัดการ ดูแลบริบท ต่างๆของโรงเรียนนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่เราไม่มี ผู้อำนวยการนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ท่านเป็นรักษาการนะคะ ท่านก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ ช่วยดูแลน้องๆนะคะ มีเรื่องอะไรก็ปรึกษาท่านได้ตลอดเวลานะคะ คุณครูเจียมศักดิ์จันทสุขจะเกษียณนะคะดิฉันก็รู้สึกว่า รู้สึกเสียใจ ที่ขาดเพื่อนร่วมงานที่ดีไปนะคะ แต่ก็รู้สึกดีใจที่ท่านจะได้พักผ่อนนะคะ ขอให้พี่เจียม รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนบ้านนะคะ คิดถึงนะคะ
ฝากความ ถึงพี่เจียมนะคะ จากการที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ร่วมงานกับพี่เจียมนะคะ หรือว่าคุณครูเจียมศักดิ์จันทสุขนะคะ เป็นเวลา 22 ปี 4 เดือนนะคะ จะพบว่าคุณครูเจียมศักดิ์นะคะ เป็นผู้ที่ มีความเสียสละนะคะเสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะคะ เพื่องานราชการนะคะ เพื่อเด็กๆนะคะ ซึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ตลอดระยะเวลา 22 ปีที่ได้พบนะคะ เนื่องในวันเกษียณอายุราชการของคุณครูเจียมศักดิ์นะคะ ก็ บอกว่าอยากบอกนะคะว่ารู้สึก เสียดายนะคะ เสียดายแล้วก็ใจแป้วไปนะคะ ไม่คิดว่า วันนี้นะคะวันเกษียณอายุราชการของครูเจียมศักดิ์จะมาถึงเร็ว ขนาดนี้นะคะแต่ นะคะก็ต้องยอมรับสภาพในความเป็นจริงนะคะก็ขอฝากนะคะและหลังจากที่คุณครูเจียมศักดิ์เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะก็คงจะไม่ลืมน้องๆนะคะน้องๆก็ระลึกถึงคุณครูเจียมศักดิ์อยู่เสมอค่ะก็ขอให้คุณครูเจียมศักดิ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ มีความสุขนะคะในการดำรงชีวิตมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นอยู่เป็นขวัญและกำลังใจให้น้องๆนะคะคณะครูโรงเรียนบ้านตังมางตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้กระผมนายเจียมศักดิ์ จันทสุขนะครับเป็นครูโรงเรียนบ้านตังมางนะครับก็จะมา ขอความรู้สึกนะครับในการรับอาชีพราชการครูนี่แหละนะครับ ก็ตลอดระยะเวลา34 ปีของการเป็นครูนะครับเป็นชีวิตที่ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ท้าทายมากนะครับท้าทาย ตัวผมมากเลยว่าตัวผมจะมีความสามารถในการที่จะ ทำอย่างไรให้ลูกศิษย์ที่อยู่ในการดูแลของตนเองเนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ดิบได้ดีนะครับนี่เป็นความท้าทาย นะครับ ในความรู้สึกของการเป็นครูตั้งแต่โรงเรียนที่ได้บรรจุใหม่ก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ว่านะครับเพราะว่า เราบรรจุที่โรงเรียนบ้านคำตะขอนนะครับที่อำเภอปรางกูศรีสะเกษนี่แหละ นะครับก็รู้สึกว่าเป็นครูใหม่นั้นเป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วก็ อยากจะทำงานนะครับก็เรียกว่าอยากจะทำงานก็ อาสางานหลายๆงานนะครับก็ได้ มีความ รู้เพิ่มขึ้นนะครับรู้การใช้ชีวิตกับคนรู้จักวิธีการทำงานกับผู้คนนะครับแล้วก็การสื่อสารกับเด็กทำยังไงสื่อสารกับเด็กให้มันเข้าใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับและก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ ทำตามอุดมการณ์ของเรานะครับอุดมการณ์ของเราก็คืออยากจะเป็นครูนี่แหละ ก็ทำตามอุดมการณ์นะครับก็ได้ย้ายมาปีนี้ย้ายมาที่นี่ก็ในปี2537นะครับก็รู้สึกว่าที่นี่นั้นเป็นคล้ายๆบ้านเกิดของผมนะครับเพราะว่าบ้านเกตมีตีกับที่นี่ก็น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ผมก็ได้ดูแลที่นี่เป็นอย่างดีนะครับดูแลอย่างดีเลย โรงเรียนที่นี่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ผมไม่ใช่ศิษย์เก่าที่นี่นะครับแต่ว่าคุณพ่อผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ เพราะฉะนั้นการตั้งใจที่จะดูแลโรงเรียนบ้านตังมางนั้นเต็มร้อยนะครับอย่างเต็มที่ นะครับแรกๆก็อาจจะมีขัดข้องบ้างแต่ว่า หลังๆมานี่นะครับผู้ปกครองให้การ สนับสนุนให้การให้ความสำคัญเหมือนกันเห็นความสำคัญของโรงเรียนนะครับจึงได้ร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับทางด้านชุมชน เขตหมู่บ้านในเขตบริการนะครับผมก็รู้สึกซาบซึ้งใจตรงนี้แหละนะครับก็อยากมาอยู่กับ ตังมาให้นานๆที่สุดนะครับผมย้ายโรงเรียนมาแค่ที่เดียวเองนะครับจากบ้านคำตะพรมาตังมาที่เดียวเอง นะครับหลังจากนั้นผมก็ ไม่ต้องย้ายไปที่ไหนอีกแล้วผมถือว่าที่นี่ ถ้าจะพัฒนาก็ต้องอยู่ที่นี่กันนานๆให้มีการพัฒนาที่ต่อเนื่อง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระผมได้คิดและทำร่วมกับคณะครูร่วมจากกับผู้นำชุมชนร่วมกับ หลายๆฝ่ายนะครับก็เพื่อให้โรงเรียนเราได้พัฒนาขึ้นมานะครับให้โรงเรียนพัฒนาแล้วก็มีการ เจริญรุ่งเรืองใน หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือ ความก้าวหน้าของเด็กๆทั้งหลายนะครับก็จะพยายาม ที่ผ่านมาคือพยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับกับเด็กๆที่เราดูแล นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ทำในโรงเรียนบ้านตังมางนี้นะครับก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสถานที่หรือทางด้านเนื้อด้านวิชาการต่างๆนะครับก็คือการสอนเด็กนี่แหละ ก็เต็มที่นะครับ สามารถที่จะ นำชื่อเสียงมาบ้างพอสมควรเป็นที่รู้จักกันเหมือนกันเลยในบ้านตังมางที่รู้จักกันกับคน ทั่วๆไปนะครับที่ได้พบนะครับแม้แต่เขตเดียวก็ยังยอมรับว่า เขตที่ สุรินทร์เขตหนึ่งก็ยังยอมรับว่าที่โรงเรียนบ้านตังมางของเราเนี่ยนะ เขาเป็นโรงเรียนที่ใช้ได้อยู่นะครับมีชื่อเสียงอยู่ เขาวัดกันตรงไหนก็วัดจากการสอบโอเน็ตนี่แหละนะครับว่าการสอบโอเน็ตของเราก็น่าจะ1 ใน 10มาโดยตลอดและไม่เคยต่ำกว่าระดับชาตินะครับแม้แต่ปีเดียว ตั้งแต่เริ่มสอบมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราได้พัฒนาเด็กให้มาอยู่จุดนั้นได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะนำพาเด็กที่จบป.6 นี่แหละนะครับให้เขาได้ ไปเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับก็ อยู่ในแนวหน้าให้เขาอยู่ในแนวหน้าให้ได้ นะครับแล้วก็เจริญก้าวหน้าในอนาคตของเขา เพราะว่าเราเป็นขั้นเริ่มต้นขั้นพื้นฐานให้ปูพื้นฐานให้เด็กพวกนี้ได้แน่นๆไว้ เพราะฉะนั้นการสอบ เรียนต่อแต่ละครั้งเด็กของเราจะ สอบติดเกือบทุกที่นะครับสอบติดทุกที่และลำดับดีๆด้วยนั่นคือความภาคภูมิใจของตัวกระผมเองนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วม ในการที่จะ ส่งเสริมให้เด็กพวกนี้ได้มีพัฒนาการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เรารักที่นี่แล้วก็ เราดูแลที่นี่เป็นอย่างดีนะครับส่งเสริมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะฉะนั้นการร่วมมือกับชุมชนนั้นจะสังเกตได้ว่าที่ผ่านมานั้น ชุมชนก็เห็นความสำคัญของโรงเรียนแต่โรงเรียนก็ต้องทำสิ่งที่ ให้ชุมชนยอมรับด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่กระผม รวมกับคณะครูนะครับได้ คิดและทำขึ้นแล้วนะครับในช่วงที่ ก่อนจะเกษียณนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ คิดไม่ออกว่าหลังจากเกษียณผมจะทำอะไรนะครับยังคิดไม่ออกแต่ว่าต้องมีการประเมินร่างกายตัวเองก่อนว่าร่างกายตัวเองนั้นจะไหวไหมถ้าจะทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะครับก็ต้องประเมินดูก่อนนะครับถ้าทำไม่ไหวก็ให้คนอื่นเขาทำ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ได้คิดเอาไว้นะครับส่วนความเหงาอะไรก็ต้องอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า ก็พร้อมที่จะให้ช่วยเหลือในด้านช่วยเหลือชุมชน นะครับชุมชนต้องการอะไรเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคอย ช่วยเหลือในด้านอื่นๆก็เท่าที่ผมสามารถจะช่วยได้นะครับเท่าที่จะช่วยได้ความสามารถก็อาจจะมีบ้างพอสมควรนะครับ ในเรื่องเป็นพิธีกรในเรื่องของการ พูดอะไรให้ฟังประมาณนี้นะครับที่เป็นสิ่งที่ดีๆก็อาจจะพอพูดได้นะครับพอที่จะนำเสนอได้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมหวังว่าใน ชีวิตหลังเกษียณนี้ก็แต่ภาวนาตัวเองก็ให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็อยากรับใช้สังคมตามที่ตัวเองมีความสามารถ สิ่งที่มุ่งหวังก็คือ อยากเห็น ลูกหลานแล้วก็ชุมชนของเรานั้นได้เข้มแข็ง โรงเรียนของเราก็ได้เป็นโรงเรียนที่ ผลิตบุคลากรผลิตเด็กๆนะครับผลิตเด็กๆตัวเด็กๆนี่แหละให้เป็นผู้ที่ เด็กที่มีคุณภาพแล้วก็เจริญในอนาคตต่อไป นะครับก็ขอให้ทุกคนได้ ร่วมไม้ร่วมมือกันพัฒนากันต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า